สวัสดีครับทุกท่านนะครับเสื้อสวยครับตัวเท่าไหร่ครับอันนี้เป็นเสื้อของซุ้มหมากรุกไทยบูรพาพยัคฆ์และเพื่อนนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคุณผู้ชมสนใจเนี่ยก็มาสั่งซื้อกันได้ในกลุ่มหมากรุกไทยบูรพาพยัคฆ์และเพื่อนนะครับ ในด้านของสีขาวเนี่ยเป็น ส่วนของเซียนมาเก๊านะครับแล้วก็ ในด้านสีดำนะครับเป็น อาจารย์ไพโรจน์นะครับ ก็กติกาง่ายๆครับสำหรับวันนี้ใครเข้ามาในห้อง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง แล้วก็เดี๋ยวรอเล่นกับอาจารย์ไพโรจน์สีดำได้เลยนะฮะ ถ้าเล่นจบหนึ่งตาก็ออกนะครับ ก็ได้คนละหนึ่งกระดานนะคุณผู้ชมนะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ถ้ายังไม่ได้ตามเพื่อนๆมาก็ตามเพื่อนๆมาด้วยนะคุณผู้ชมนะหมากอาจารย์ไพโรจน์นี่แกเล่นเป็น หมากม้าเทียมนะครับส่วนเซียนมาเก๊านี่เล่นเป็นม้าโยงขวาโคน ผูกเม็ดนะครับ ในส่วนของเกมที่ผมเห็นอาจารย์ไพโรจน์เล่นแล้วก็เล่นกับเจอกับเซียนมาเก๊าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเกมที่เป็นม้าขวาชนม้าขวานะครับแล้วอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยแกจะทิ่มหมากเบี้ยสูงหน้าเม็ดขึ้นมาครับอันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นเป็นประจำนะครับในการนั่งดูบันทึกเกมเหล่านี้นะครับ แต่เกมที่เป็นม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมของอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยผมยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมฮะ วันนี้เราอาจจะได้เปิดโลกของการดูหมากรุกขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับ อาจารย์ไพโรจน์ทิ่มเบี้ยขึ้นมานะครับอาจจะเอาโคนมา ปักหลักที่ตำแหน่งคอควายหกก็เป็นได้นะครับเซียนมาเก๊าตบเรือทันทีครับ ยังไม่รู้เจตนารมณ์ชัดเจนนะครับอาจจะเป็นการยึดทางเรือไว้เล่นๆนะครับ นี่ครับคุณปีศาจอินทรีนะครับบอกว่าอาจารย์ไพโรจน์ไปโคนในผลเลยครับอยากเห็นนะครับหัวอาจารย์ไพโรจน์แกทิ่มเบี้ยขึ้นมาทันทีให้ เซียนมาเก๊าหยอดเบี้ยสูงเข้าไปอะ ในส่วนของม้าเทียมเนี่ยผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญด้วยอะเซียนมาเก๊าตัดสินใจกินตัดเข้าไปทันทีครับน่าจะต้องการทางหมากขึ้นไปบุกนะครับคุณผู้ชมฮะ ไลฟ์สดนี้นะครับสนับสนุนโดยซุ้มหมากรุกไทยบุรพาพยัคฆ์และเพื่อนนะครับแล้วก็ ซุ้มหมากรุกไทยสวนป้านีนะครับ สำหรับใครที่ต้องการที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการแข่งหมากรุกไทยนะครับคุณก็สามารถกดเข้าไปใน Facebook นะครับแล้วไปที่กลุ่มหมากรุกไทยบุรพาพยัคฆ์และเพื่อนได้นะครับก็จะมีข่าวสารประชาสัมพันธ์อยู่ในกลุ่มนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ มีคุณผู้ชมทางบ้านถามนะครับว่าเซียนมาเก๊ากับ ในด้านของทรงหมากตอนนี้นะครับถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะ ก็น่าจะเริ่มเชียร์ไปที่อาจารย์ไพโรจน์นะเพราะว่าอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยแกได้ เขาเรียกว่าอะไรอะแท่นหมากใช่ไหมเออเรียกได้แท่นหมากนะคุณผู้ชมนะแท่นหมากหลักๆเลย ที่จะเอาโคนขึ้นมาปั๊มมาอะไรได้นะคุณผู้ชมนะ เซียนมาเก๊าเขาจะเอาอย่างนี้เลยครับคืออาจารย์ไพโรจน์แกจะได้ทางหมากเน้นๆเลยครับแต่อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับสำหรับผู้เข้าแข่งขันนะเพราะว่าเอาจริงๆนะถ้ามาลองมาเทียบฝีมือการเล่นนี่คือ ผมสู้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนนี้ไม่ได้ไม่ได้สักนิดเลยครับ แต่ถ้าถามว่า ด้วยความที่เราดูหมากรุกมามันก็คิดว่าก็ดูหลายเกมนะ คือหมากเนี่ย ตัวเท่ากันก็จริงแต่ สีดำเนี่ยเขาได้ทางหมากตรงนี้ฮะ เนี่ยครับตรงตำแหน่งฉอชิงห้านะครับคุณผู้ชมฮะ ม้าโดนไล่แบบนี้ก็น่าจะถอยกลับไปที่เดิมฮะ ไม่น่าจะมีแต้มอื่นที่พิลึกกึกกือมากกว่านั้นนะครับ ยี่สิบหกนี้มีการแข่งขันที่ท่าเรือกาญจนบุรีครับอ๋ออันนี้ประกาศไปในหมากรุกไทยนิวส์แล้วครับคุณพุทโธธรรมโมครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเอาคลิปนี้ย้อนหลังลงไปเนี่ยเดี๋ยวจะตัดในช่วงของหมากรุกไทยนิวส์ลงไปด้วยนะครับก็น่าจะลงวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้วันอะไรอ่ะวันศุกร์หรือเปล่าถ้าวันศุกร์นี่เราลงหมากไทยแต้มเซียนนะ วันพฤหัสได้อยู่คุณผู้ชมนะ ตอนนี้ครับอาจารย์ไพโรจน์นะฮะเช่าใช้โคนของเขาเนี่ยลงมาแล้วฮะ ต้องการที่จะมาไล่แทะเบี้ยของเซียนมาเก๊าครับถ้าเซียนมาเก๊าเนี่ยเอาโคนขึ้นไปผูกนะครับก็จะโดนม้าเนี่ยมายืนคล่อม ที่ตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งชอช้างหกครับนี่มันม้าตัวพระเอกแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเดินในแบบ common sense นะปกติถ้าไม่อยากจะโดนกินเบี้ยหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยน่าจะต้องถอยเม็ดลงมาแต่ไม่ว่าเซียนมาเก๊าแกจะเลือกทางไหนนะครับที่จะมายื้อฉุดกระชากลากถูในส่วนของเบี้ยไว้นี่ ก็น่าจะลำบากหมดเลยครับน่าจะโดนกินเบี้ยฟรีครับถ้าโดนกินเบี้ยฟรีในตำแหน่งนี้จุดนี้นะครับที่เรียกว่าเบี้ยคูเทพพยดาครับคุณผู้ชมฮะ และแล้วอาจารย์ไพโรจน์นะครับก็ใช้ม้าของเขาลงมาเคาะที่โคนครับเคาะเบาๆก็เจ็บครับโคนตัวนี้จะไปที่ไหนนะครับ ถ้าคิดผิดหรืออะไรคุณผู้ชมมีความคิดเห็นที่แตกต่างลองคอมเมนต์เข้ามานะคุณผู้ชมนะ และแล้วครับสีดำครับอาจารย์ไพโรจน์แกก็เดินขุนขึ้นมาจนได้ครับ สำหรับวันที่สิบสองนี้นะครับคุณผู้ชมก็มีการแข่งขันที่สัตหีบนะครับกับซุ้มหมากรุกไทยสวนป้านีแกจัดแข่งขึ้นมานะเป็นสัตหีบครับครั้งที่หนึ่งครับมีการไลฟ์สดในช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้และในช่อง thai chess ทีวีนะครับสามารถติดตามกันได้ส่วนป้านีอยู่ที่ใดนะครับสำหรับคำถามว่าที่ใดเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่ทราบอย่างแน่ชัดนะครับแต่รู้ว่าอยู่ในสัตหีบครับคุณผู้ชมครับ เลยศูนย์ฝึกทหารใหม่ไปหนึ่งร้อยเมตรโอ้มา มีคนมาเริ่มมาบอก รายละเอียดให้แล้วครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับที่ช่วยกันบอกรายละเอียดนะเพราะว่าผมเนี่ยก็จะไม่รู้นะฮะ ตอนนี้ในส่วนของอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยแกได้เปรียบในเรื่องของสักหมากครับแต่ก็ต้องไปดูครับว่าจะเอาโคนด้านหลังเนี่ยขึ้นมาพลิกใช้ยังไงหรือจะมีแต้มบุก ที่เร็วกว่านั้นนะครับ อาจจะถอยม้าไหมต้องถอยม้าแหละครับเพราะว่าม้าขายโคนในจังหวะแบบนี้เนี่ยไม่น่า work ฮะ สำหรับหมากตอนนี้เนี่ยแม้ทรงจะเท่ากันนะครับแต่ว่าเซียนมาเก๊าเนี่ยเสียแท่นหมากให้สีดำนะแต่สีดำตอนนี้ก็ต้องมาดูครับว่าจะใช้แท่นหมากที่ได้มาเนี่ยใช้ยังไงครับ คำถามคือจะใช้ยังไงฮะ ตอนนี้ทางด้านเวลาเนี่ยก็ไล่เลี่ยกันทั้งคู่นะครับอยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่านาทีนะฮะ เซียนมาเก๊าอยู่ยี่สิบเอ็ดและอาจารย์ไพโรจน์อยู่ที่ยี่สิบสองนาทีถือว่าไล่เลี่ยคู่คี่กันค่อนข้างเยอะครับ อาจารย์ไพโรจน์ครับแต้มนี้ยังไงฮะ จะตบเรือมาต่อหรือเปล่าฮะหรือว่าจะ ใช้โอกาสนี้เอาเรือ ที่กดขุนอยู่ไป ที่ทางเรือชอช้างแปดหรือจะต่อเม็ดครับประมาณสามช้อยนี่ที่ผมมองไม่น่าจะมี ช้อยที่อื่นที่ที่แหกไปกว่านี้นะ <laughs> ถ้าเกิดว่ามีช้อยอื่นที่แหกไปกว่านี้ก็ขออภัยด้วยนะโอ้โหต่อเม็ดทันทีครับนั่นแน่นอนนะเพราะว่าต่อเม็ดเนี่ยน่าจะเป็นการเปิดทาง เข้าโจมโจมตีขุนด้วยเพราะว่าเรือกดขุนอยู่ตอนนี้ นี่ครับอาจารย์ไพโรจน์แกอ่านมาดีเลยฮะเหมือนได้ตาเดินฟรีครับเซียนมาเก๊าขยับขุนขึ้นนะ โอ้โหกินทันทีครับ บวกทันทีครับคุณผู้ชมฮะต้องใช้โคนกินตอบครับ ต่อโคนอีกตัวไหมครับอาจารย์ไพโรจน์ <laughs> ขายอย่างเดียวถวายอย่างเดียวเลยครับอาจารย์ไพโรจน์ตอนนี้กะจะใช้ตัวหมากเคลียร์หมากให้โล่งแล้วก็เข้าจู่โจมนะครับ คุณชลากรนะครับบอกว่าคะแนนใน playok ของพี่นี่สุดยอดครับตอนที่โชว์คะแนนครับ มีแค่แปดร้อยแข่งยี่สิบห้าแพ้ยี่สิบห้าแน่นอนครับนี่มันคือ เอ่อความสามารถพิเศษเลยครับคุณผู้ชมครับโอกาสดีๆครับได้ดูมือระดับประเทศเล่นสดๆนะครับพี่เทวินนะครับ แน่นอนนะมันไม่ได้ดูกันที่ไหนง่ายๆนะคือวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณบุรพาพยัคฆ์และเพื่อนมากๆนะครับในกลุ่มนี้ที่เขาไปดิวอาจารย์ไพโรจน์มาได้เนี่ยมาเล่นตรงนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ คือช่องผมมันไม่ค่อยได้อัดคลิปบ่อยๆไงคุณผู้ชมฮะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีคิวถ่ายทำอะไรใหญ่ๆเท่าไหร่ก็เป็นถ่ายทำอะไรก็ก็แก๊กๆไปนะ โอ้โหเตรียมเอาม้ามาลุกคาดกินเรือเซียนมาเก๊าตบเรือมาป้องกันม้าลุกคาดกินเรือทันทีครับ แต่อย่าลืมนะครับตอนนี้ตบเรือมา ขุนของอาจารย์ไพโรจน์แกก็บล็อกเรือทันทีอะ บล็อกไว้อยู่แล้วอะ เฮ้ยเอาเรื่องเนี่ยอ๋อเจ้าม้าลุกตีกินม้าหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยเยอะเนี่ยแต้มตีโคตรเยอะเลย ซ้อนเรือเอาม้าตีกินม้าในแต้มนี้เอาม้า ม้าตีลุกแล้วกินม้า เฮ้ยแต้มเยอะเนี่ยพอสุดท้ายเนี่ยพอขุนอยู่ตาเดินม้าใช่ไหมม้ากินโคนลุกคาดกินเรือได้เหมือนกันเซียนมาเก๊าครับเดินแต้มนี้กับการเอาเรือไปขายทิ้งทันทีครับ สุดยอด แก้ได้ดีครับคุณผู้ชมครับถือว่าแก้ได้สวยครับไม่งั้นโดนตีป๊อกป้าป๊อกป้าแต่ก็นั่นแหละครับปัญหายังอยู่ที่เดิมครับ เอ๊ะจะทำยังไงดีนะฮะเป็นรองเยอะมากเลยในส่วนของเซียนมาเก๊าตอนนี้ ผู้อย่างงามเนี่ยแต้มเรือทิ้งเข้ามาเนี่ยแต่ว่ายังต้องมาเคลียร์ตำแหน่งลุโดนลุกกินเรือตรงนี้อยู่ ต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนไม่ไม่งั้นเป็นปัญหาคาราคาซังแน่นอนนะ คุณเห็นเขาดูกันเล่นเหมือนเล่นเหมือนง่ายๆเนี่ยคุณลองไปเล่นจริงๆเนี่ยมันเล่นยากมากนะคุณผู้ชมฮะ ห้องนี้โหดนะคุณผู้ชมฮะห้อง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง นะถ้าคุณอยากเล่นหมากรุกไทยกับเซียนระดับประเทศนะชั่วโมงนี้ใครไม่รู้จักอาจารย์ไพโรจน์สวนป้านีนี่ผมบอกเลยครับคุณตกเทรนด์มากๆครับ ได้แชมป์มาหลายรายการแล้วครับกับอาจารย์ไพโรจน์ท่านนี้ครับเดินดีจัดๆเลยครับ เซียนมาเก๊าครับใช้เรือเคาะเรื่อยๆครับเพื่อลองดูใจของ อาจารย์ไพโรจน์นะครับว่าอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยจะบิดขุนไปที่ไหนครับ ท่าน karavas มาสัตหีบวันไหนผมมาวันที่แปดครับ หมากตอนนี้เนี่ยรูปเกมเนี่ย คือผมต้องรอ สีขาวเดินอย่างเดียวเนี่ยผมถึงจะรู้เนี่ยว่าว่าจะเอายังไงต่อนะตอนนี้นะเอาจริงๆนะ ม้ายืนเคาะสองตัวโคตรน่ากลัว เนี่ย คือต่อให้เราเล่นใน playok เราก็ไม่รู้ว่า จะไปหาทางเสมอยังไงนะอันนี้ ผมไม่ได้ไบแอดนะแต่ผมก็ ผมก็พยายามผมก็พยายามคิดในส่วนของเซียนมาเก๊าแล้วหาแต้มไม่ได้จริงๆว่ะ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปอยู่นะสมมุติว่าผมไปที่ไหนไปงานไหนเนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปว่าเอ้ยเราไปที่ไหนบ้างเลยเดี๋ยวเอารูปภาพมาประกอบเดี๋ยวจะพยายามถ่ายทำว่าพยายามอะไรพวกนี้มาให้ให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วว่าเราไปพบเจออะไรบ้างเจอใครที่ไหนอะไรยังไงนะครับ อาจารย์ไพโรจน์ตบขุนทันทีครับตอนตอนนี้เนี่ยทำให้ม้า สีขาวเนี่ยกลับมาหลุดอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เริ่มมีหมากเดแต้มเซียนของอาจารย์ไพโรจน์ลงมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วนะครับ ว่าสไตล์การเดินของอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยมีทิศทางมีแนวทางการเดินแบบไหนนะครับ ผมก็เห็นคุณผู้ชมหลายท่านก็ชอบกันอยู่นะ นี้ก็ลองคอมเมนต์กันดูแล้วกันนะลองคอมเมนต์กันดูว่าอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยแกเดินสไตล์เอ่อสไตล์การเล่นของแกเนี่ยเป็นสไตล์แบบไหนนะ คุณชาชนันนะครับบอกว่าขาวแพ้ครับ พี่มาเก๊าตอนนี้พี่มาเก๊าต้องแข็งใจเอาไว้โดนเคาะไปหนึ่งทีครับ ว้าว ต้องหลบขุนโอ้ตาเดียวในโลกเลย เห็นไหมคุณคุณลองดูดิจากหมากที่พอๆกันเมื่อกี้แค่เสียแค่ตำแหน่งหมากเนี่ยคุณเห็นไหมม้ามายืนงงๆเนี่ยสองตัวเนี่ยเอาจริงๆคือถ้ามาดูกันตำแหน่งนี้เนี่ย คือก็เป็นตำแหน่งที่ เอ่อ comeback กลับมายากแหละแต่ลองมาดูตำแหน่งก่อนหน้านั้นน่ะ คือถ้าเราเล่นใน playok อ่ะพูดจริงๆมันก็อาจจะมีพอมีลุ้นพอมีอะไรอยู่บ้างแต่แต่พอมาเล่น กับมือระดับนี้เขาสู้กันเนี่ย เห็นไหมครับว่าเขาอ่านขาดกันแค่ไหนอ่ะ แม่ตีกันถึงตาย